เกียวเอ้ย เกียวเอ้ย กินขนมไหม เอาเปล่า เอาเหรอ เอาสิเอาเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เกียวเอ้ย กินนมไหม เอาไหม นมมาเอาไหมนมอ่ะ เอาเหรอโอ้ตายตาย กินอย่างเดียวเนาะเธอ นาเกี้ยวเนาะกินอย่างเดียวเนาะ เออรู้แล้วรู้แล้ว
มานี่มานี่บอกเกี๊ยวซ่ามานั่งเก้าอี้นี่
มานะมานั่งเก้าอี้มา
มานี่มานี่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 
มามานั่งเก้าอี้มา
มามานี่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 
อ่ะไป
นี่นี่นี่อ่ะกระโดดขึ้นนี่
ไป
อ่ะ อ่ะกระโดดอ่ะกระโดดขึ้น
กระโดดเร็ว ขึ้นขึ้น ไอ้เนาะ
โอ๊ยเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอนั่งรอนั่งรอนั่งรอ นั่งรอจะไปไหนบอกให้นั่งรอ
มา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 นั่งกินนี่มานั่งกินนี่
มากลับมา
มันฉีกไม่ออกมามานี่มานั่งนี่
อ่ะขึ้นต่อขึ้นใหม่ขึ้นใหม่เออนั่นแหละ โอ้ยพ่อบักหำลาเอ้ย
ชุดรอ
แซ่บบ่
แซ่บไหมลูกแซ่บไหม
แซ่บบ่
ยูยี่สิบเอ็ดมีต่อแพงๆทั้งนั้นเลย
แซ่บเนาะ
แซ่บไหมแซ่บไหม
แซ่บบ่ อย่าจะอย่าตะแคงคอกินนะคอหักเด้ ตะแคงคอกินน่ะ
กินจนสร้อยคอทองคำหาย
เอาไปจำนำนะมั้ง สร้อยคอน่ะเอาไปจำนำแล้ว
อ่ะ
แซ่บบ่แซ่บบ่ เจียวเอ้ยแซ่บบ่
อร่อยบอกสิ
แบ่งได้บ่น่ะแบ่งได้บ่
ดูหูมันนี่
แซ่บหลายเนาะ กินยำยับยำยับงับงับงับแซ่บหลายเนาะเกี๊ยวซ่า เกี๊ยวเอ้ยแบ่งบ่แบ่งไปกินเลยเนาะเกี๊ยว คือสิแซ่บเนาะขนมเนี่ย กินกินอ่ะรีดหน่อยรีดหน่อย
เดี๋ยวรีดให้
รีดหน่อย
อันนี้อ่ะ
รีบกินเขาบ่มาแย่งดอก
อันนี้อ่ะ นี่นี่นี่อีกนิดนึงนี่
คุณเธอชักจะอิ่มแล้วมั้งน่ะ อิ่มแล้ว
บอแบ
โบเบ โบเบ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 
ป่ะ บอแบแล้วค่ะ
โบเบ
หมดแล้ว
โบเบ
ป่ะ ไปหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เนี่ยให้มันเลียอยู่นั่นแหละ เลียเลีย แก้วหมดแล้วแก้ว เธอก็ยังจะกินอีกเนาะหมดแล้วก็โบเบแล้วโบเบ ไป
ไป
โบเบโบเบโบเบ